เจ้าหน้าที่สกัดผู้ลักลอบขนย้ายไม้เถื่อนนะครับเขาอำพรางเป็นรถขนผักครับผู้ต้องหารับสารภาพว่ารับจ้างจากนายทุนลำเลียงไม้เที่ยวละ สองหมื่น บาทภายในสองเดือนแล้วก็ทำมาแล้วมากกว่าสิบครั้งครับ ภาพเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนำโดยนายชัยชาญศรียงหัวหน้าสำนักงานสนับสนุนการป้องกันและปราบปรามที่สามภาคเหนือนะครับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปสะกดรอยตามรถผู้ต้องสงสัยจากพื้นที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่มาจนถึงถนนสายเถินทุ่งเสลี่ยมบ้านหัวทุ่งอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับก่อนที่ผู้ต้องสงสัยจะเร่งเครื่องหลบหนีแต่ว่าเจ้าหน้าที่สกัดจับเอาไว้ได้ครับพอไปตรวจค้นภายในรถนะครับไปพบกับไม้ประดู่จำนวนมากโดยผู้ก่อเหตุเป็นชายอายุสามสิบเจ็ดปีและยี่สิบหกปีครับรับสารภาพว่าได้รับว่าจ้างขนไม้เถื่อนเที่ยวละ สองหมื่น บาทให้ไปส่งที่โกดังแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์โดยสองเดือนที่ผ่านมาทำมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบเที่ยวเจ้าหน้าที่ระบุว่าติดตามขบวนการค้าไม้ข้ามชาติกลุ่มนี้มานานสองเดือนนะครับนำเทคโนโลยีการติดตามไม้มาติดตั้งจึงสามารถสะกดรอยและติดตามจับกุมได้ในที่สุดครับ